พื้นอย่านั่งพื้นนั่งบนนั่ง
ไปไหมมินมินจะไปไหมลูก
อุ้ยมีตักก็ไม่ยอมนั่งเว้ยชอบนั่งดินนะนั่งดินนะ
ไปไหม
ไปไหม ไปไหม พูดก่อนพูดก่อน
ไปค่ะบอกไปค่ะ
ไปไหม ไปไหมครับ ไปไหมอยากไปไหม
ชี้ชี้ ชี้ชี้
อยากไปไหมอยากไปเปล่า
ให้ชี้ไปด้วยไหม ให้ชี้ไปด้วยไหม
ไปไหม ให้ไปเปล่า
โอ้ยอยากไปเล่นสวนน้ำกับมินเด้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ไหลเรื่อยๆๆลงมา
โอ้แกพาอาบโลดอีหล่าเลย
<laughs> ใส่ชุดว่ายน้ำก็ไหลเรื่อยๆมาไหลลง
โอ้ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
หนูมีชุดว่ายน้ำไหมยังชุดว่ายน้ำ
กับน้ำเลย
มีชุดว่ายน้ำยังลูก
หนูอยู่ไหน ชุดว่ายน้ำอยู่ห้องใช่ไหม
เอ๊ะทำไมเบ๊ะปากงั้นล่ะลูก
โอ้ยมันงิดมันได้น้ำแม่มัน
<laughs>
อุ้ยแอดมินจะไปเที่ยวสวนน้ำพัทยาแล้ว
ไหลลงมาจากน้ำไหลเรื่อยๆๆลงมาแบบ
อันนี้มันจมดินหมด
สไลเดอร์เลย
จมดินหมดแล้วมันเป็นดอก มันได้น้ำหลายเลย
อืม
จมดินแห้งดึงขึ้นมาเนี่ยเป็นดอกไว้เลยเลย เพราะมันไม่ต้องการดอกไม่ต้องการน้ำก็ได้ได้ลงปลา ไปไหมยังไม่ตอบเลย
อืม
อารมณ์ไม่ดี
ใครจะไป
ตัดเล็บตัดเล็บ
อ่ะยกมือขึ้น
ตัดเล็บนี่นี่เล็บยาวมากเลยโอ้ยเล็บยาวแล้วนี่
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นใครจะไปกับลุง
นี่นี่นี่เชื้อโรคเข้านี่นี่เชื้อโรคเข้าเฮ้ยเชื้อโรคดำๆดูนี่นี่ จะได้ว่าอมเชื้อโรคอันนี้นี่นี่อมเชื้อโรคนี่ เอากรรไกรมาตัดหน่อยเลย กรรไกรตัดเล็บมาตัดหน่อยไหมว้าย อุ้ยเล็บเล็บยาวมากเลยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ทำไมแขนเป็นอย่างนั้น
ไปเล่นสวนน้ำต้องมีห่วงยางด้วยนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมแขนเป็นงี้งออย่างงี้อุ้ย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 
ตามไหม <laughs>
เอ
เอ
เอา
้
้ย
ย
โอ้ย
ต้องมีห่วงยางไปด้วยนะ
เอาห่วงยางไปด้วยไหมมิน
เออมินก็จะได้ว่ายน้ำตึ้ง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 
ขามันอันนี้หัวเข่า ไหนหัวเข่า
เต็ม
อันนี้หัวเข่าอ่ะ
ลุงดึงลุงอันนั้นเอามันไปนั่งแล้วมันละอืมมันเต็มอยู่มันเว้าอยู่
อืม
ไปไปถอนหญ้าไป
มันโหแอกแอกแหละตะกี้นะ
ไปถอนหญ้าไป ไปไปถอน
เอาแมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคา
ปูไต่ปูไต่
อะปูไตปูไต
โอ้ปูไต่ขึ้นแล้ว
<laughs> ปูไต
มินมินจัดการปูหน่อยปูตัวใหญ่มากเลย ดูปูตัวใหญ่มากเลย เบะปากดู วันนี้อารมณ์ไม่แจ่มใสเลยนะวันนี้
ไปไปเอาขนมมาอีกบ่ มินละบ่ขนมอีกบ่
กินก็ได้
ขนมเหมือนละบ่ เหมือนละบ่
อืมดาวเรืองเริ่มออกดอกแล้ว
ฮะ
ดาวเรืองพอดาวเริ่มออกดอกแล้ว
แต่มันเป็นดาวเรืองแบบบ้านเนาะ
เออ
ดีแล้ว
แต่ว่ารถอันนี้เลย
เก็บเม็ดได้ต่อ อย่างนี้แหละดี
มันเอามาหอยไม่ได้
โอ้
หน่อยอะไรบ่
ยหลับไม่ได้สนใจบ้านเมืองเขาไปถึงไหนแล้ว
เอาแล้วปาก
เป๊
เฮ้ย
เป๊
ไป
หลับอะไรนักหนานี่
เป๊
ไปถึงแปรแล้ว
โอ
เออ้
ยเนาะมีกินกับนอนเนาะชีวิตเนาะ
เป๊เอ้ย
ตอนนี้ก็หันไปคุยกับป๋าแปรแล้ว
โอ้โหดูเนี่ย
แอดมินไม่สนใจแล้ว
เขาไปถึงไหนกันแล้วนู่น
เป๊ไปไหม
นู่นน่ะเขาไปถึงไหนกันแล้วนู่นน่ะ
ตื่นมาไป
ยังอีกยัง
รู้รู้กระดิกหางอยู่กระดิกหางอยู่
เป๊
ยัง ยัง
รู้แล้ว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 โอ้ยดูดูดู
โอ้ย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  โอ้ยนอนฟัง
เป๊ ดูอยู่ครับครับอยู่พูดพูดพูด
อ้าวอ้าว
พูด
อ้าวมีหลับมีหลับอ่าอ่าตาขาวออกแล้วเอ้ยเอ้ยหลับหลับหลับแน่นอน
อาเป
อุ้ยแอดมินแอดมินยิ้มแล้วแอดมินยิ้มแล้ว
รู้อยู่นะติงหางนิดๆนะ เป เปก็ไปเที่ยวไหม
แปจะไปเที่ยวไหม
ไป
บอ
แปไปไหม
บอไม่ไป
บอ
โอ้ไปไม่ได้ดอก ก็ไม่ไป
บออยากไป
มื่น มื่นเจ้าเรือพุ่นมา
บออยากไปนั่งรถไกล
เมารถนะเปเนาะ เมารถ อะไรนะ
หันไปดูดิน่ะ
คอพับแล้ว
ฮะหลับทั้งนั่ง อ้าว
เอาเอา
เห็นไหมล่ะได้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 
ง่วงแล้วไปนอนเถอะช่าง โอ้โหดูตา ดูตาดิ อืม
เริ่มยิ้มแล้ว
อืมดูตา
เริ่มยิ้มแล้ว
โอ้ย
อื ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรวะ
หายไปเลย
อีหนาว
วันที่สองนะคะ วันที่สองของการกินมะม่วง น้ำปลาหวานเด้วันนี้
ย่า ย่าหันหลังมาหน่อย
ฮะ
เพื่อเสียงดังเกินไปเปล่า
โอ้ถ่ายคลิปบ่
อืม
ลืมคนละดำดงดำดง
ผู้ผู้ได้เห็นน้ำปลาหวานมาเนี่ย
โอ้ย โอ้
พี่ปุ๊ จนเบิดน่ะ
เผ็ดกันเนาะได้แต่ ปลาแดกก็ได้มั้งนี่
ป้าจนนั้นจนเบิด
เอ้าน้ำปลาหวาน
ก็ใส่น้ำปลาแดกนะ
แม่ประเดกหวานบ่
ไม่ได้บอกปลาแดกหวาน
<laughs>
คือ
นั่น
เอ้ย
เลือกเอา
นั่น
มาอันนั้นตัวอยู่ไปทาง
คือเอ้ยเขาก็ใส่ระยะอย่างสำคัญตัว
เอาผู้ลืมมันละอันนั้น
หืม พอแล้ว
เอาหูเหลืองมันเลยมีส้ม
เฮ้ยยังกินเบิดละเขาจะเคยมากินสมบ่ เขาจะมากินหวานมัน
อืม
นอน
นอนกินไหมเอา
อ้าว
เอา
เอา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 
เอา โอ้โ
รับแล้วบัดนี้
นอนกิน
หสลบแล้วพี่น้อง
นอนเฝ้าสลบ
ไม่ไหวแล้วช่างใหญ่นะ
มินลุงช่างสลบแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะงานนี้
งาน
ดู
โอ
นี้ไปนวดให้แล้
นี่นี่
้แอดมินมานวดเลย
ว แอดมินน้อยไปนวดให้ลุงช่างแล้ว
เร็ว หลับแล้วนะคะ สาวว่าจะกินมะม่วง ขอนอนก่อน ตื่นมาค่อยกิน
ค่อยกินมะม่วงนอน้เฝ้า
โอ ก็คือปอกไว้ ตื่นมาก็กินตื่นมาได้ไทยลอยลักมะม่วง
กินในฝันหรือเปล่า กินในฝัน
นอนดมกลิ่นก็อิ่มแล้ว
ดูแอดมินงงนะแอดมินงงมากเลยฮะ เป็นไปได้ โอ้ขนาดนอนนี่ยังโอ้โหเท่เลยนะ เอฟ ซี หน้าตาโอ้โหดู
ถ้าตดออกมา
แอบยิ้มด้วย จะหัวเราะหัวเราะไป
มีน้อยบอกว่าถ้าตดออกมา พูดเสร็จมี
อุ้ย
ปิดจมูกแล้ว
อย่าหลุดนะ
โอ้โหดูยิ้มแสดงว่าฝันดีแน่เลยเนี่ย ยังยังโอ้สามตัวเนี่ย สามตัว สามตัว
วันที่เท่าไหร่วันนี้สิบสอง
แอดมินงง
สิบสองกลางเดือน
ย่า
ถ่าย
ห้า
อ่ะ
ถ่ายเลย ถ่ายคนไปเหรอ
ถ่ายก้นลุงเหรอถ่ายข้างหน้าที่
ถ่ายคนลุงไม่คือแล้วเนาะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
นอนแล้วอย่า
ไปหลับแล้วอ้าวอ่ะเราไล่ลุงหลับก่อนนะเดี๋ยวตื่นมาก็จะมีฉากที่แบบกินมะม่วงเดี๋ยวเรารอฉากนั้นต่อไปนะ เอฟ ซี
โอ้ ขาไอ้จมูกเอ้ยนะกระดาษทิชชู่
ก็เริ่มนี่นะก็เริ่ม
มันไม่จาม
หวาน
ไอ้สวนดมอย่างเดียว
เดี๋ยวให้ช่างใหญ่พักผ่อนก่อนนะ ตื่นมาน่าจะกินมะม่วงเนาะ
ตื่นมา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ